วิชาภาษาไทย ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษา ปีที่ 1 นักเรียนคะ เรามาสรุปเนื้อเรื่องบทที่ 5 เรื่องไปโรงเรียน เรียนรู้กับคุณครูนุ่นนะคะนักเรียน
ลา ลาลาลา
ลาลาลา
ลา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 ลาลาลา
บทที่ 5 เรื่องไปโรงเรียน เรามาสรุปเนื้อเรื่องได้ดังนี้ค่ะนักเรียน ภูผาเดินนำใบโบก และใบบัวไปโรงเรียน ใบโบกใช้งวงหิ้ว ปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวใช้งวงหิ้วกระเป๋าให้ภูผา ภูผาพาใบโบก และใบบัวไปโรงเรียนลูกช้าง ใบโบกยื่นปิ่นโตให้ภูผา ใบบัวใช้งวงยื่นกระเป๋าให้ภูผา ใบโบกและใบบัวโบกหูให้ภูผา ภูผาโบกมือให้ใบโบก และใบบัวช้างน้อยเดินเข้าโรงเรียนลูกช้าง ส่วนภูผาเดินต่อไปที่โรงเรียนของภูผาเพื่อไปเรียนหนังสือ บทที่ 5 เรื่องไปโรงเรียน เราจะมาตอบคำถามนะคะ ในบทที่ 5 กัน ฟังคำสั่งค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้อง คุณนุ่นจะอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังนะคะ แล้วนักเรียนจะต้องตอบคำถามจากเรื่องให้ครบทั้ง 5 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 ใบโบกหิ้วอะไร ตอบ ข้อที่ 2 ใบบัวหิ้วอะไร ตอบ ข้อที่ 3 ใบโบกและใบบัว ร้องเสียงดังอย่างไร ตอบ ข้อที่ 4 ทำไมใบโบกและใบบัว ถึงต้องไปโรงเรียนลูกช้าง ตอบ ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ ทำไมภูผาต้องไปโรงเรียน ตอบ นักเรียนคะ เรามาเฉลยบทที่ 5 เรื่องไปโรงเรียนกันเลยนะคะ นักเรียนคงทำเสร็จแล้วเรามาตรวจคำตอบกันนะคะ คำสั่งให้นักเรียนตอบคำถามให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 ใบโบก หิ้วอะไร ตอบ ปิ่นโต ข้อที่ 2 ใบบัวหิ้วอะไร ตอบ กระเป๋า ข้อที่ 3 ใบโบกและใบบัว ร้องเสียงดังอย่างไร ตอบ ใบโบกร้อง เอิ๊กเอิ๊ก ใบบัวร้องแอ๊กแอ๊ก ข้อที่ 4 ทำไมใบโบกและใบบัวถึงต้องไปโรงเรียนลูกช้าง ตอบ ไปรับการฝึก ข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย ทำไมภูผาต้องไปโรงเรียน ตอบ เพราะต้องเรียนหนังสือ
ลา ลาลาลา
ลาลาลา
ลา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 ลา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 ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋า
วิชาภาษาไทยภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เราสรุปเนื้อเรื่องบทที่ 5 เรื่องไปโรงเรียน จบลงแล้วนะคะนักเรียน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกไหม นักเรียนคะ เมื่อนักเรียนตอบคำถามและเขียนสรุปเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำส่งในรายกลุ่มห้องเรียนของเราค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ